เต็มเต็ม เต็ม ยังบ่แล้วง่ายดอกเด้อพี่น้อง เหลืออีก
สามโมง
สามมอง เก็บเอาแน่บ่เก็บเอาแน่
ตายพอดี ตะบอน ตะบอนบอกบ่เอาแล้ว บ่ไหวแล้ว
มื้ออื่น
กลับบ้าน
มื้ออื่นมาเก็บไหม
โอ้ย
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
ไปแต่ไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ดน้ำกันจ้าหมานเบาหมานไปลุ้นน้ำกันเด้อจ้า ดอกแรกแห่งหมานจ้าพี่น้อง อืมหมานหมานจ้า งามจ้า ว้ายมันมันพี่น้องเอ้ย เป็นกอกอเป็นกอกอ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันนี่ ดอก อ่อนๆ
ว้าพี่น้องเอ้ย
ตับตองเห็ดตับเต่า
งาม อืมงามหลายงามหลาย
เออ
มองเดียวเต็ม
นี่มองเดียว
เต็มกระตาน่ะ
เต็มกระตาใหญ่เลยล่ะนี่
นี่
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เฮ้
หลายแห้งหลายแห้งมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกัน
นี่ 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 น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพพี่น้อง มีแต่เห็ดตับเต่าเด้อมื้อนี้หมานเห็ดตับเต่าพี่น้อง เฮ้ยหลายแห้งพี่น้องเอ้ย เออเท่าที่มดพี่น้องเอ้ยเท่าที่มด นี่ นี่นี่ เท่าที่มดพี่น้อง อืม เท่าที่มดพี่น้อง
ไก่ว่านาไหนช่วยไปให้กัน
ไปบ้านจรัดคิดฮอดบ้านคณะไปบ้านคณะคิดฮอดบ้านจรัด อ่ะ เบิ่งพี่น้อง อันเทาก็อันเทาอันตุ่มก็ตุ่มเด้อเลือกเอาเลือกเอา
เถาเถาตุ้มตุ้ม
เทาเทาตุ้มตุ้ม เบิ่งเด้อนั่นนั่น นั่งเก็บอยู่นำกันละ
ตะบิ้วนี่
เออเต็มเลยเต็มเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาโลด
ใส่ใส่เต็มแล้วบ่
เฮ้ยมาเบิ่งเอาเต็มนี่เต็มกระตาแล้ว
ข้าวนึงแม่นบ่
แล้วเต็มแล้ว
โอ้เบิ่ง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  ต้องไปใช้ เก็บอยู่มังนี้ละ
เต็มแล้ว
เบิ่ง
เราต้องเลือกนะ
เบิ่งพี่น้อง
เออ
บ่เอาเด้อนี่บ่เอาเด้อ เท่าทิมแล้วเท่าทิมแล้ว
เฮ็ดหยังหลายแท้
อืม คุณเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
ไหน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 
อืม
เอา
เก็บเก็บ
โอ
บ่หมดดอก
พี่น้องเก็บ้
ยเก็บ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 
มีหยังใส่แล้วพี่น้อง
เก็บเลยพี่น้องมีหยังใส่แล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยเต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาจ้อย
จ้า
โจ้ตื่นแล้วโจ้ตื่นแล้วไป
โจทืนแล้วเราได้เน้นโจทืนแล้ว
โอ้ยบ่ต้องแม่นล่ะ ไปไป
ได้หาบคักคัก
ไปต่อไปต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ
ไปต่อไปต่อ แต่เต็มกระตาแล้วเด้อ
ที่ได้ถอดเสื้อหาบแล้วนี่
ไปต่อ
สิได้ถอดทรงแล้ว
เอาไปเอาข้อใส่เป็นช้อนเนี่ยครับตัวกระโดด
เสื้อก่อนพี่น้องถอดเสื้อก่อน
เก็บผักน้ำนะคือประมาณนั้น
ได้ถอดเสื้อได้ถอดเสื้ออีหลี
ตกแห้งพอหนักโอ้แต่ชวน
โอ้น้ำแห้งพี่น้องน้ำตก
ตกแห้งพอน้ำรั่ว
โอ้ย โอ้แม่นสิมื่นบ่นี่ บ่กันนะกันนะกูนะนี่
มานี่ ตกพอน้ำคุณหมดแล้ว
น้ำตกน้ำตกพี่น้อง
น้ำตกอลงกรณ์
ไม่ใช่ น้ำตกทำพระ
อลงกรณ์
กินน้ำสะบอนน้ำอยู่ข้างล่าง ได้น้ำก่อย
อ้ายพี่น้องเอ้ย คือหลายแท้พี่น้อง นี่ นี่ พูนพูนเดี๋ยววางมองพูน มองนี่อย่าเพิ่งวาง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้อง เอ้ยเฮ็ดจังใดนี่เฮ็ดจังใด บ่มีหยังใส่พี่น้อง บ่มีหยังใส่พี่น้องบ่มีหยังใส่ เอ้ยโพดวินได้พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง นี่ ออกหลายโพดโพพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่เอาเด้อนี่บ่เอาเด้อ สวยเลือกได้เด้อพี่น้องสวยเลือกได้
ตอนไหน
กุ้งกูเออ บอกแล้ว
ทงก็ถอดแล้วพี่น้อง
แล้วคนมาใส่แล้ว
เอาหยังใส่รับบัดนี้เอาหยังใส่ โอ้ยหลายโพดโพพี่น้องเอ้ย อืม ถอดทรงแล้วพี่น้องถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดหลายโพด เห็ดหลายเห็ดหลายถอดเสื้อแล้ว ตาจวนเสียดหยังตาจวน อะสิถอดทรงบ่ตาจวน ว้าตาจวน ตาจวน
เอาไปหัดบ้านเนาะ
เออ
เสียดายอยู่
เสียดายพี่น้อง หลาย งามๆเลยนั่นบ่ได้เท่าเด้ แต่บ่มีหยังใส่ เอ้ยตาหันตาหัน เออ นั่นนั่นนั่น นั่นเต็มเต็มเต็ม
มีแนวสิใส่เด้อครับ
บ่มีแนวใส่เด้อพี่น้อง พักก่อนพักยกพักยก พักยกด้วยจ้าพักยก กินหยังตาบอน
มากินไข่ขี้เกียมไข่ขี้เกียม
ตาบิว
วางจะจับ
อืมกินไข่ขี้เกียมเด้อพี่น้องเด้อหิว
แล้วจะจับ
หิวหิวหิว
นี่ละนี่ละ
ทรมานบ่ทรมานบ่
มันบ่เบิ่ง
เห็นไฟ
เต็มเต็ม
จีเห็ด
ทรมานบ่
เต็ม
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 เออนี่
เต็มถอดทรงถอดทรง
ดอกใหญ่ๆ
เออเหงาจัง
ถอดทรง
ดอกสำนาแขนสำขานี่นี่มาอีกแล้ว ดอกสำนาแขนสำขานี่
หลายโพดโพพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขาสำแขนไหมล่ะบ่แม่นแขนสำขา ขาสำแขนดอกสำนา
ปูกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวจะนม
เออผู้ใดสิเอาก็มาเอาเด้ออยู่บ้าน
เอาไป
เต็มเต็ม เต็ม ยังบ่แล้วง่ายดอกเด้อพี่น้อง อืมเหลืออีก
สามโมง
สามโมง เก็บเอาแน่บ่เก็บเอาแน่
ตายพอดี ตะบอน ตะบอนบอกบ่เอาแล้ว <laughs> บ่ไหวแล้ว
มื้ออื่น
กลับบ้าน
มื้ออื่นมาเก็บไหม
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง น่าน่าน่าถูกถูก น่าน่าน่า เอ้ย แล้วให้ดงไทยรบตะนะ
นะกินนะ ที่ห้องตักที่เยอะ นี่นี่ขึ้นไปทางนี้นี่ ตักอย่างนี้
นะไป ไป
เด้อพี่น้อง
ใครต้องการเห็ดก็มาที่
ดอกสำนาขาสำแขนมาอีกแล้ว
เราเวลาเนาะ
จบคลิปวันนี้แค่นี้นะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ ไหนตับบอลว่าจังได ว่ายังไง
เยี่ยมเลย เยี่ยม ไป
มาถึงนะ
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
บุญแน่บุญแน่ มีแต่เห็ดดำดำ
เต็ม
นี่เห็ดดำเด้อนี่เห็ดเหลือง
บ่หมดบ่หมดยังบ่หมดเด้อพี่น้องยังบ่หมด อืมยังเหลืออีก
ปิดเม็ดสำหรับวันนี้ครับ
อ้าวเอ้ย
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
ไปแต่เปีย